โอเคครับอยู่กับผม LRO ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวแจกฟรีของโคลาโบเดือนนี้กันนะครับ ก็เป็นตัวแจกฟรีของโคลาโบเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับ ก็ โคลาโบนี้ก็มาเป็นรอบที่2แล้วนะครับ แต่ผมจะมารีวิวตัวแจกฟรีกันนะครับ ก็ โอเค ตัวแจกฟรีก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวธาตุไม้นะครับ ลูกศิษย์ของชิสุ ฮินาตะนะครับ เป็นธาตุไม้ ก็เป็นสายบ้องไวด้วยนะครับ อันนี้ผมจะมารีวิวเป็นร่าง P100 นะ เดี๋ยวผมขอไปตีบวกก่อนนะครับ P100 เป็นร่าง hyper นะ โอเค ผมจะมาตีบวกให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเก็บครบนะ ที่ผมเก็บครบนี่ก็ ผมไปเล่นใน stage พิเศษแล้วก็ด่านวิ่งนะครับ
โอเค เราตีบวกไปแล้ว5ตัว แล้วก็ตีบวกไปอีก5ตัวนะครับ ก็เป็น P1 P55 แล้วนะ เป็น P55 บวก10แล้ว อันนี้บวก15นะครับ โอเค บวก15แล้วนะครับ โอเค ใกล้จะ max แล้วนะครับ ก็เป็น P100 แล้วนะครับ โอเค เป็น P100 แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตตีบวกให้มันเป็นร่าง max ก่อนนะครับ เอาตัวอะไรดี ขออนุญาตตีบวกให้มันเป็นร่าง max ก่อนนะครับ นี่เอาตัวเกียร์ไปนะครับ นี่ อันนี้ผมมาตีบวกวันศุกร์นะครับ มันก็จะ max ง่ายอยู่นะครับ โอเค ใกล้ max แล้วนะครับ เราจะมารีวิวไปร่าง hyper กัน แต่ขออนุญาตตีบวกก่อน เหลืออีก2เลเวลนะครับ
เหลืออีก2เลเวล max แล้วนะครับ โอเค ก็ max แล้ว นี่ โอ้ ตัวนี้ผมลืมจับนะ เดี๋ยวผมนี่ เป็นร่าง ultra นะ ตอนนี้เป็นร่าง ultra P100 เดี๋ยวผมขอไป ซื้อหมูก่อนนะครับ หมูธาตุไม้ ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเป็นร่าง P100 Hyper นะ โคลาโบนี้ผมก็ชอบด้วยนะครับ โอเค เอากบแดงนะครับ ผมลืมจับนะ โอเค เอากบแดงยัดไปเลย เพื่อความสะดวก มาเราจะมาสลับไปร่าง hyper กันนะ โอเค สลับไปแล้วนะครับ เป็นร่าง hyper นี่ collabo นี้ผมก็ชอบมากเลยนะ collabo เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะ แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คือ เดือนนี้มันมี 28 วันนะครับ ก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์ collabo นี้ก็จะไปวันที่ 28 แล้วนะครับ ก็ผมสุ่มไม่ได้ ลิมูรุนะครับ แต่ผมสุ่มได้ดีอาโบมาก็ดีใจแล้วนะครับ แต่รอบที่มันมาแรกๆ ผมสุ่มได้ลิมูรุกับโซเอนะ ผมก็ เก็บไว้อยู่นะครับ โอเค นอกเรื่องกันมามากพอแล้วนะครับ ผมจะมารีวิวเป็นร่าง hyper P100 Max กันนะครับ ตัวแจกฟรี โอเค ตัวนี้ก็เป็นธาตุไม้สายว่องไวนะครับ ผมจะมารีวิว stat คร่าวๆ แล้วก็ skill คร่าวๆนะ โอเค ก็ระยะโจมตีก็ 210 นะครับ ความเร็วในการโจมตีก็ <coughs> 118 นะ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ 76 นะครับ แล้วก็อัตราหลบ skill ก็ 30 นะครับ ผมใส่เกียร์เพิ่มไปอีกนะ แล้วก็ตัวนี้ใช้แร่น้อยมากเลยนะครับ แล้วผมก็ใส่เกียร์ลดแร่ไป 2 จุดก็ใช้น้อยไปอีกนะ โอเค มารีวิว skill 1กันนะครับ skill ของ skill ที่ 1 นะ เป็น Dead End Rainbow นะครับ สร้างความเสียหาย 1,800% ลงในพื้นที่นะ แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรู 30% ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู 30% นะ แล้ว skill 2นะครับ สลายอณูวิญญาณนะครับ สร้างความเสียหาย 240% นะ แล้วก็ลดพลังป้องกัน ทางกายภาพของศัตรู 25,000 หน่วยนะครับ แล้วก็ลดอัตราความแม่นยำของ ศัตรู 20% นะ ก็ skill นี้ก็เป็น skill พิษนะครับ ตัวแจกฟรีนะ ส่วน skill hyper ก็เป็นกลุ่มของ collabo นี้นะครับ ก็เป็นสลาม 2 นะ แล้วก็ต้านพลังเป็นความสามารถไร้ธาตุ ต้านพลังป้องกันไร้ธาตุ โอเค ก็เกียร์ที่ผมใส่ก็เป็นเกียร์คันธนูผู้พิทักษ์นะ เป็นเกียร์ฟรี อันนี้รองเท้าก็เป็นเกียร์ฟรีนะ ส่วนอันนี้เป็นกระดิ่งคริสต์มาสก็ได้มาจากเดือนธันวาคมที่แล้วนะ คนที่ สุ่มเกียร์เดือนธันวาคมก็น่าจะมีกันอยู่นะครับ โอเค ผมก็จะไป รีวิวใน stage หลักให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับ ตัว P100 ส่วนมากผมจะเอาไปเล่นใน stage พิเศษนะครับ มา โอเค มารีวิว ด่านนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็ ในอนิเมะเก่งมากเลยนะตัวนี้ ผมใส่เกียร์ไป ลดแร่2จุดก็ใช้แร่252นี่ skill 2นะครับเมื่อกี้ โคตรเท่ นี่ขออนุญาตแคปรูปนะ โอ้รีวายมา โอเค เดี๋ยวมา ด่านนี้กันนะครับ เดี๋ยว หารูปทำหน้าปกคลิปก่อนนะ skill 1นะครับเมื่อกี้ นี่ skill ดีเท่มากเลยนะ skill 2ผมว่า มันก็กว้าง270 จุด280 จุดนี่แหละครับ พวก skill 1กับ skill 2นี่ skill ก็สวยงามมากเลยนะครับ skill 2โอเค ผมก็รีวิวคร่าวๆให้แค่นี้กันนะ เดี๋ยวไปลองใน stage พิเศษอ๋อ ใน stage พิเศษผมน่าจะ รีวิวไม่ได้นะแต่ส่วนมากเป็นตัว อันนั้นนะครับ ตัว P100 คลิปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่น PVP ให้เพื่อนๆดูกันนะ ก็โดยใช้เอาตัวนี้ไปเล่นใน PVP ให้เพื่อนๆดูกัน โอเคเอาตัวนี้ไปเล่นใน PVP ให้เพื่อนๆดูกัน ดี Diablo Diablo เซซึนะผมขอไม่เอาไปนะ โอเคมูนเยลลี่ นี่ ลูเดียส โอเคตัว9ดาว มา เอเลน บากินะครับ โอเคเดี๋ยวไปเล่นใน PVP ให้เพื่อนๆดูกันนะว่าตัวนี้มันจะ เล่นดีแค่ไหนนะครับหรือไม่มันก็ยืนได้ไหมมาดูกันนะ อันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วด้วยนะครับ ผมขอเล่น PVP ให้เพื่อนๆดูสัก2รอบพอนะ โอเค วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วยผมอยู่ลีกเพชร1นะครับมา รอบแรกนะครับ เจอทีมตึงเลยเจอริมูรุด้วยนะ มาดูกันว่าฮินาตะจะชนะไหมในอนิเมะคือ ชนะนะครับ แบบริมูรุแบบสู้ไม่ได้เลยนะตอนนั้นตอนที่ยังไม่ได้เป็นจอมมารนะครับ อ้าว โอเคมาดูกันว่าฮินาตะจะยืนได้ไหม ไหนฮินาตะหายไปไหนอะ มาออกมาแล้ว โอเคยังเห็น skill อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังนวลเนียมาก นี่ไล่ skill อยู่ไล่ skill อยู่นะครับ โอ้ยเขากดแช่แข็งมา มา นี่ ยังยืนอยู่นะครับยังยืนอยู่ เขาพัดมา แช่แข็งไปอัดป้อมไปเลยนะ โอ้ฮินาตะแบบมาคนแรกเลยนะ นี่ ดี เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะครับ ก็พอเอามากำจัดธาตุน้ำได้นะ ตัวเป็นตัวธาตุไม้ด้วย โอเคก็ชนะไปนะครับนี่ยังยืนอยู่นะครับตอนชนะก็ยังยืนอยู่นะ ดีกว่าแบบมองไม่เห็นเลยนะครับ โอเคมาดูรอบสองกันนะรอบสองก็เจอบาวล็อก9ดาวแม็กด้วยก็โหดมาก มา รอบสอง โอเค ออกมาแล้ว มาฮินาตะยังยืนอยู่นะ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ skill 2คือสวยงามมากนะ โอเค ทีมนู้นก็ดันมาแล้วนะ บาวล็อกคือเป็นตัว damage แรงมากเลยนะครับ โอเคเรา อัดบ้านเลยนะ โอ้ย เราจะชนะไหมเนี่ย เราทำลายกลุ่มเขาไม่ได้นะครับ โอ้ รอบนี้ทีมฝั่งนู้นตึงมากเลยนะครับ เฮ้ยแต่ฮินาตะก็ยังยืนได้นะ เจมือเสกเป็นหิน เอาแล้ว มาฮินาตะยังยืนปล่อย skill อยู่นะครับเป็น skill damage 2 skill ด้วยนะตัวนี้ ตัวแจกฟรี โอเคดียังยืนอยู่นะครับยังยืนอยู่ ดีดียังไล่ skill อยู่นะครับ เฮ้ย นี่ ยังแทงอยู่นะ โอเค โอเคนะครับ ก็ชนะไปแล้วนะครับ ผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็เอามาเล่นได้นะครับ ในลีกที่ไม่แบบลีกต่ำๆเล่นได้นะ เป็นตัวธาตุไม้ด้วยนะ เป็นธาตุที่เก่งที่สุดแล้วในเกมนี้นะ ตอนนี้เป็นธาตุไม้ ไม่เทียบพวกแสงมืดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีก็ skill ก็ประมาณนี้นะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัว buff คะแนน P100 ด้วยนะครับ ผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันก็ใช้ เอาไว้ใช้งาน buff ใน stage พิเศษนะครับ เอาไว้เอาของคูณ 2 นะครับ โอเค ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ